สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็พอดีมีถามมานะครับถามเข้ามาเนาะว่าเอ๊ะเราจะทำฟอร์มนะครับให้เขากรอกข้อมูลเสร็จแล้วแล้วก็ให้เขาทำการโหลดไฟล์ของเราได้ยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูเป็น step step ไปเลยนะครับว่าเอ๊ะในกรณีที่เราใช้งานนะครับแล้วเราต้องการทำฟอร์มให้ลูกค้ากรอกมานะครับกรอกข้อมูลมาเนาะแล้วก็พอไปถึงหน้าสุดท้ายนะครับให้ลูกค้าเนี่ยสามารถโหลดไฟล์ที่เราต้องการได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับมาดูกันเลยนะ ก็อย่างแรกนะครับให้เราเอ่อทำการสร้างหน้านะครับในส่วนของตัวหน้าที่เราต้องการให้ลูกค้าดาวน์โหลดมาก่อนเนาะก็สมมุติว่าผมตั้งชื่อหน้านี้ว่า เอ่อดาวน์โหลดไฟล์เนาะ thank you นะครับ T S อ่ะสมมุติว่าเป็นดาวน์โหลดไฟล์ thank you นะครับแบบนี้เนาะหนึ่งก็คือให้เราต้องรู้นะครับว่าเอ่อหน้าที่เราจะไปนะครับคือหน้าไหนเนาะอันนี้ก็คือน่าจะจำได้แล้วแหละนะครับเราก็มาใส่ข้อมูลในส่วนของตัวรายละเอียด detail นะครับที่ต้องการให้ลูกค้าดาวน์โหลดได้เลยเนาะก็บอกว่า จากนั้นนะครับเราก็ทำการใส่ไฟล์ของเราไปเนาะตรงนี้ผมก็ทำการ add media นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมจะ ไฟล์ตรงนี้ของเราก็เป็นในส่วนของตัว เอ็ม พี สาม นะครับเอ้ยเป็น <laughs> พี ดี เอฟ นะครับอ่ะสมมุติว่าผมเอานี้เลยกันนะครับวิธีทำให้เว็บรับบัตรเครดิตได้นะครับแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้เนาะเราก็ทำการ insert to เอ่อ insert to page ไปนะครับ อ่ะเขาก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับให้เราทำการ edit นิดนึงเนาะแล้วก็ให้ open link in new tab นะครับแบบนี้โอเคเรียบร้อยนะครับหน้านี้เรียบร้อยแล้วเราก็กด publish ไปเนาะ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ตาม step ก็คือเราให้ลูกค้ากรอกฟอร์มนะครับเสร็จแล้วก็ให้พอเขากดฟอร์มปุ๊บก็ให้ฟอร์มเด้งมาที่หน้านี้นะครับ โอเคต่อไปนะครับในส่วนของตัวหน้าที่ให้ลูกค้าดาวน์โหลดเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะทำการเพิ่มนะครับในส่วนของตัวฟอร์มนะครับให้ลูกค้าเนี่ยกรอกข้อมูลเสร็จนะครับก็ให้มาที่หน้าดาวน์โหลดเนาะอันนี้จะเป็นตัว Elementor Pro นะครับหนึ่งก็คือ <laughs> ผมมีอยู่แล้วแล้วมันก็ใช้งานง่ายดีนะครับจากนั้นนะครับก็ไปคลิกที่ New นะครับเลือกเป็นเพจก็ได้โพสต์ก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะครับเลือกผมเลือกเป็นเพจมาเนาะ อ่ะตรงนี้ผมตั้งชื่อว่า แบบนี้นะครับเป็นฟอร์มดาวน์โหลดเนาะฟอร์มดาวน์โหลดไฟล์นะครับ แบบนี้เลย อ่ะแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็ save publish ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปทำการสร้างฟอร์มกันเนาะตรงนี้ผมก็ทำการ edit with Elementor ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับก็เข้ามาสู่ในส่วนของตัวการสร้างฟอร์มกันแล้วเนาะอย่างแรกผมเอา heading มาใส่ก่อนเนาะตรงนี้แบบนี้เนาะ ก็บอกไปเลยแจกนะครับ วิธีการ ทำให้เว็บเราเนาะ เว็บเรา รับบัตรเครดิตได้ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ detail ไปสักหน่อยนึงนะ ว่า รบกวน อ่าแบบนี้นะครับ ก็บอกว่ารบกวนกรอกข้อมูลหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีลิงก์ให้ถ้าในกรณีที่กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะโอเค แต่ว่าสังเกตดูตรงนี้มันจะห่างๆกันนะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับคอลัมน์เนาะแล้วก็ widget space นะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็นศูนย์ไปนะครับ เขาจะติดกันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการนะครับ สร้างฟอร์มกันเนาะ ฟอร์มนะครับ F O F O R M นะครับ แบบนี้เนาะ นี่อันนี้นะครับเป็น Elementor Pro นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อนะครับ เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นชื่อหน่อยเนาะ ชื่อนะครับ ตรงนี้เป็นชื่อตรงนี้แล้วกันเนาะ ชื่อนามสกุลนะครับ แบบนี้เนาะ require นะครับ แน่นอนนะครับ ต้องเอาด้วยเนาะ <laughs> require นะครับ ให้เขากรอกเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอีเมลเนาะ เป็นภาษาไทยนะครับ อีเมล นะครับ เขียนถูกไหมเนี่ย อุ้ยใส่ผิดอันนะครับ อันนี้อีเมลนะครับ แล้วก็เป็นต้องการเนาะ แล้วก็ในส่วนอันนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นเบอร์โทรไหม เป็น text area ไม่ใช่นะครับ เป็น text ธรรมดาเนาะ แล้วก็บอกว่าเบอร์โทรเนาะ เบอร์โทร แง่แบบนี้นะครับ อุ้ยพิมพ์ผิดนะครับ M O by นะครับ placeholder ก็คือข้างในนี้นะครับ ในส่วน label ก็คือชื่อของเขาเนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนอีเมลหน่อยนะ อีเมลนะครับ แบบนี้เนาะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าในเมื่อที่แบบว่าในช่องช่องของเรานะครับ มีพวกนี้แล้วเนาะ label เราไม่เอา เราก็ตึ้งเอาออกนะครับ คลิกตรงนี้ออกไปนะ label นะ เนี่ยเห็นไหมครับ พอคลิกแล้วมันก็จะหายไปประมาณนี้เนาะ จากนั้นนะครับ ในส่วนของตัวปุ่มนะครับ button ตรงนี้นะครับ เราก็บอกว่า button นะครับ แบบนี้เนาะ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า send นะครับ แบบนี้ตรงนี้เนาะ เราก็บอกว่ารับ อีบุ๊ก ฟรีเลย หรือว่าทันทีก็ได้นะ <laughs> แหมแบบนี้นะครับ รับ อีบุ๊กฟรีทันทีนะครับ นี่แบบนี้นะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟอร์มของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็บอกว่า action นะครับ after submit เนี่ยคืออะไรเนาะ เราก็ต้องการให้เขาเนี่ยทำการ redirect นะครับ จากหน้านี้ไปอีกหน้านึงเนาะ เราก็บอกว่าเป็น redirect นะครับ redirect ไปที่ไหนนะครับ อีเมลนะครับ เราก็คืออันนี้เขาส่งอีเมลให้เราปกติอยู่แล้วเนาะ ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่ต้องการแบบว่าให้ส่งไลน์นะครับ ก็จะมีส่งไลน์ให้ด้วยเนาะ แต่ว่าอันนี้เน้นให้ไป ดาวน์โหลดอีกหน้านึงเนาะ เราก็บอกว่า redirect ไปที่ไหนนะครับ เราก็บอกว่า จำชื่อได้ไหมครับ <laughs> No D O W N L O A D อ่าลองคลิกดูซิดาวน์โหลดมีไหมอะไรเงี้ย อ๋อเขาให้ไปที่หน้าไหนนะ D O อ้าวไม่เจอนะครับ ผมเองก็ดันลืมชื่อนะครับทำยังไงดีนะครับ ไปดูหน้าที่เราต้องการให้ redirect ไปเถอะ <laughs> ทำแป๊บเดียวเองลืมแล้วนะครับ แต่ว่าเว็บก็ทำง่ายเนาะ ไปที่แดชบอร์ดนะครับ จากนั้นก็ไปที่ในส่วนของตัวหน้าเพจของเราเนาะ นี่ แล้วก็มาไล่ดูกันนะครับ ในส่วนของตัวเดทเนาะ นี่ดาวน์โหลดไฟล์ thank you นะครับ แบบนี้ ผมมาทำการคัดลอกที่อยู่ลิงก์มาเนาะ แล้วก็ไปที่ฟอร์มของเรานะครับ แล้วก็แปะเข้าไปเลยนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ thank you นะครับ redirect ไปที่ดาวน์โหลดไฟล์ thank you นะครับ step setting ตรงนี้ไม่ได้มีสเต็ปเนาะ เพราะว่ามันข้อมูลมันน้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วผมก็ทำการกด publish ไปเนาะ อ่า เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ หน้านี้ไม่ได้ใช้ก็ปิดไปนะครับ โอ้ YouTube นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเอ่อเพิ่มมาในส่วนของสมาชิกนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สมัครได้นะครับ ในนี้ก็จะมีคอร์ส เอ่อเป็นวิดีโอใหม่ๆนะครับ ที่ผมอัพขึ้นมาแล้วก็หนึ่งส่วนหนึ่งก็คือจะเอาไปขายนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ก็จะได้ดูวิดีโอออนไลน์นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่กำลังอัพอยู่ก็จะเป็นสอนทำเว็บขายไฟล์นะครับ ออนไลน์เนาะเนี่ยแค่แค่เฉพาะสมาชิก สมาชิกรายเดือนนะครับ ที่จ่ายตังค์เนาะจะได้ดูได้เนาะ โอเค โอ้โหโปรโมทเฉย <laughs> ใครสนใจก็สมัครได้นะครับ ผมก็ยินดีนะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ เรามาดูที่หน้าเว็บเรากันเลยนะ ตรงนี้ก็ไปที่ View Page นะครับ แบบนี้ อ่า เรียบร้อยแล้วฟอร์มของเรานะครับ ผมก็ทำการกรอกข้อมูลผมไปเลยนะครับ อ่า worawut ch ประดิษฐ์นะครับ อีเมล อ่า แบบนี้นะครับ เบอร์โทร อ่า แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นเราก็บอกว่ารับ อีบุ๊กฟรีนะครับ ตึ้ง เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เขาก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ ส่งฟอร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีส่งอีเมลไปให้เราแล้วเนาะ ใครจะให้ส่งไลน์เขาก็ส่งไลน์ให้ได้นะ พอส่งแล้วเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะเข้ามาสู่นี้นะ หน้านี้นะครับ ที่เราต้องการเนาะ ก็ดาวน์โหลดไฟล์ thank you นะครับ แบบนี้เนาะ เราก็ทำการคลิกแบบนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของตัว พี ดี เอฟ ขึ้นมานะครับ ให้ดาวน์โหลดนะครับ วิธีการทำให้เว็บของเราสามารถรับบัตรเครดิตได้นะครับ อันนี้เนาะ อันนี้ไม่ใช่ของ โอมิเซ นะครับ ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ในกรณีที่เราต้องการให้เว็บของเรานะครับ สามารถให้ลูกค้ากรอกข้อมูลก่อน แล้วก็ลิงก์ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดไฟล์ได้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการทำแบบนี้อยู่นะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ อันนี้เป็น Elementor Pro นะครับ ถ้าใคร ยังไม่มีก็แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะว่าใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ผมมองว่ามีประโยชน์สุดๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนะครับสำหรับใครที่ต้องการซื้อ Elementor Pro ลิงก์เป็นลิงก์ Affiliate นะครับ ผมจะได้ค่าแนะนำจากการที่คุณซื้อโปรแกรมนะครับ แล้วก็เอามาทำวิดีโอแบบนี้ต่อไปนะครับ จริงๆแล้วผมก็เอาไปกินขนมไปซื้อของอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> อ้ออีกอันนึงนะครับ ฝากติดตามในส่วนของตัวช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ ใครไม่เป็นสมาชิกไม่สนับสนุนไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเข้ามาดูหน่อยนะครับ เพราะว่ามีในส่วนของตัวรายละเอียด แล้วก็มีวิธีการทำต่างๆ นานานะครับ ที่ผมได้ทำไว้ให้นะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะ ลองดูนะครับ มีประโยชน์แน่นอนเนาะ ขอบคุณนะครับสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ